ถ้าคุณคิดว่า Makita เก่งแค่ความละเอียดแบบญี่ปุ่น คุณกำลังมองพลาดจุดที่อันตรายที่สุดของบริษัทนี้ไป เพราะเบื้องหลังเครื่องมือสีฟ้าคือการผสานพลังระหว่างซามูไรและอัศวินยุโรป คุณเคยได้ยินเสียงหัวใจของเครื่องจักรไหมครับ ไม่ใช่เสียงมอเตอร์ที่กำลังหมุน แต่เป็นเสียงร้องขอชีวิตในวินาทีที่มันกำลังจะถูกทิ้งขว้าง ย้อนกลับไปในคืนที่ฝนตกหนักที่สุดของปี 1915 ณ เมืองนาโกย่า ประเทศญี่ปุ่น ในโรงนาไม้เก่าคร่ำครึที่เต็มไปด้วยกลิ่นน้ำมันเครื่องและสนิม ชายหนุ่มร่างผอมเกร็ง นามว่าโมซาบุโระ มาคิตะ กำลังยืนจ้องมองกองเศษเหล็กตรงหน้าด้วยแววตาที่ลุกโชน ท่ามกลางความมืดสลัว ลูกค้าเจ้าของโรงงานยืนกางร่มด้วยความสิ้นหวัง และพูดขึ้นว่า
พอเถอะโมซาบุโระ มอเตอร์ตัวนี้มันตายแล้ว เหมือนกับโรงงานของฉันที่กำลังจะล้มละลาย พรุ่งนี้ธนาคารจะมายึดทุกอย่าง ทิ้งมันไปเถอะ
แต่ในขณะที่ลูกค้าหันหลังกลับ โมซาบุโระกลับกำประแจในมือแน่นจนเส้นเลือดปูนโปนแล้วสวนกลับไปว่า
ยังครับ ผมยังได้ยินเสียงมันอยู่ คุณไม่ได้ยินเหรอ มันบอกว่ามันยังอยากหมุน มันยังอยากสร้างแสงสว่าง
สำหรับคนทั้งโลก ก้อนโลหะที่ขดลวดไหม้เกรียมก้อนนั้นอาจเป็นแค่ขยะราคาถูก แต่สำหรับโมซาบุโระ มันคือผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นและรอปาฏิหาริย์ เขาตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นด้วยการคว้าขดลวดทองแดงเส้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ พันมันกลับเข้าไปในแกนมอเตอร์ด้วยสองมือเปล่าที่เปื้อนไปด้วยคราบจาระบีและเลือดจากการถูกบาด ความเร็วของนิ้วมือที่ถักทอเส้นลวดนั้นรวดเร็วยิ่งกว่าความคิด ราวกับว่าเขากำลังถ่ายโอนวิญญาณของตัวเองลงไปในเครื่องจักร
ตื่นขึ้นมาสิ อย่าให้ใครมาดูถูกว่าแกเป็นแค่ขยะ
สิ้นเสียงตะโกนที่แข่งกับเสียงฟ้าผ่า เขาตัดสินใจสับคัตเอาต์ลงทันที วินาทีนั้น ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วอึดใจ ก่อนที่จะตามมาด้วยเสียง มูม ที่ดังกึกก้องกัมปนาท มอเตอร์ยักษ์ที่เคยเงียบสนิทกลับมาคำรามอย่างบ้าคลั่ง พัดเอาฝุ่นผงและเส้นผมของชายทั้งสองให้ปลิวไสว แสงไฟในร้านสว่างจ้าขึ้นมาขับไล่ความมืดมิดจนหมดสิ้น ลูกค้าทรุดลงร้องไห้แทบเท้า เพราะรู้ว่าโรงงานของเขารอดตายแล้ว วินาทีนั้นเองที่โมซาบุโระได้ให้สัญญากับตัวเองว่า
ตราบใดที่ชื่อ Makita ยังอยู่บนโลกใบนี้ จะต้องไม่มีเครื่องจักรตัวไหนถูกทิ้งให้ตายอย่างโดดเดี่ยว
และนั่นคือจุดกำเนิดของจิตวิญญาณแห่งการช่าง จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว และมันยังคงซ่อนอยู่ในสว่านทุกตัวที่คุณถืออยู่ในมือทุกวันนี้นั่นเองครับ แต่ก่อนที่โลกจะรู้จักสว่านไร้สาย มีช่วงเวลาหนึ่งที่ Makita เกือบจะล้มละลายและหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ครับ ในปี 1958 หลังจากสงครามจบลง ญี่ปุ่นกำลังสร้างเมืองใหม่ด้วยความบ้าคลั่ง เสียงเลื่อยและเสียงกบไสไม้ดังระงมไปทั่วประเทศ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ช่างไม้ญี่ปุ่นในยุคนั้นต้องไสไม้ด้วยมือทีละแผ่น ทีละแผ่น จนมือแตกและไหล่หลุด Makita ที่ตอนนั้นยังเป็นแค่ร้านซ่อมมอเตอร์ มองเห็นความเจ็บปวดนี้ และตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด คือการเปลี่ยนตัวเองจากช่างซ่อมมาเป็นนักประดิษฐ์ พวกเขาเอาเงินก้อนสุดท้ายทุ่มวิจัยสร้างกบไสไม้ไฟฟ้า Electric Planer รุ่นโมเดล 1000 ซึ่งถือเป็นตัวแรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ลองจินตนาการดูนะครับ ในยุคที่ช่างไม้เชื่อมั่นในฝีมือตัวเอง และมองว่าเครื่องจักรเป็นของหยาบโลน Makita กล้าเดินเข้าไปบอกว่า วางกบไม้ของคุณลงซะ แล้วให้มอเตอร์ของเราทำงานแทน มันคือการดูถูกครูพักลักจำชัดๆ แต่ทันทีที่เสียงมอเตอร์หวีดดังขึ้น และไม้กระดานขรุขระถูกไสจนเรียบกริบภายในไม่กี่วินาที ช่างไม้ทุกคนต่างยอมจำนน กบไฟฟ้าตัวนั้นไม่ได้แค่ขายดี แต่มันเปลี่ยนวิถีการก่อสร้างของญี่ปุ่นไปตลอดกาล และมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Makita ส่งออกสินค้าไปไกลถึงออสเตรเลีย เปลี่ยนจากร้านซ่อมในนาโกย่าให้กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกในชั่วข้ามคืนครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าสว่านไร้สายตัวแรกคือรุ่น 6010D ในปี 1978 แต่ความจริงแล้ว Makita ทำสิ่งที่โลกต้องตะลึงก่อนหน้านั้นเกือบ 10 ปีครับ ย้อนกลับไปในปี 1969 ปีเดียวกับที่นีล อาร์มสตรองเหยียบดวงจันทร์ ในขณะที่โลกกำลังตื่นเต้นกับยุคอวกาศ Makita ได้เงียบๆ เปิดตัวสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่า 6500D มันคือ สว่านไฟฟ้าแบบชาร์จไฟได้ตัวแรกของโลก ครับ รูปร่างของมันไม่ได้เท่เหมือนปัจจุบัน แต่มันดูเหมือนปืนเลเซอร์ในหนังไซไฟยุค 60 ที่มีสายไฟต่อลงมาที่ก้อนแบตเตอรี่ ซึ่งต้องสะพายไว้ที่เอวเหมือนเข็มขัด ถึงแม้มันจะดูตลกและเทอะทะในสายตาคนยุคนี้ แต่นั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดที่พิสูจน์ว่าไฟฟ้าสามารถพกพาไปได้ทุกที่ มันคือคุณปู่ทวดของสว่านทุกตัวที่คุณเห็นในโฮมโปรวันนี้ และมันพิสูจน์ว่า Makita ไม่ได้แค่วิ่งตามเทรนด์ แต่พวกเขาคือผู้จุดระเบิดเทรนด์ไร้สายมาตั้งแต่ยุคที่คนยังฟังเพลงผ่านแผ่นเสียงครับ กาลเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงทศวรรษที่ 1970 โลกใบนี้เต็มไปด้วยตึกระฟ้าและโครงสร้างเหล็กยักษ์ใหญ่ที่กำลังเสียดแทงท้องฟ้า แต่ท่ามกลางความเจริญรุ่งเรืองนั้น ช่างฝีมือทั่วโลกกลับยังคงเป็นทาสของสิ่งที่เรียกว่า สายไฟ ลองจินตนาการถึงภาพของไซต์งานก่อสร้างที่เต็มไปด้วยสายยางสีดำพันกันยุ่งเหยิงเหมือนงูยักษ์ที่คอยขัดขา ช่างไม้ต้องแบกสายไฟยาวเหยียดเดินขึ้นตึกสูง 20 ชั้น เพียงเพื่อจะขันน็อตแค่ตัวเดียว ถ้าปลั๊กหลุด งานก็หยุด ถ้าไฟดับ ทุกอย่างก็จบสิ้น มันคือยุคสมัยที่อิสรภาพถูกจองจำไว้ด้วยความยาวของสายทองแดง แต่แล้วในห้องวิจัยเล็กๆของ Makita ที่ญี่ปุ่น คำถามบ้าๆคำถามหนึ่งก็ถูกโยนลงมากลางวงประชุมวิศวกรว่า ทำไมเราไม่ตัดสายไฟทิ้งซะล่ะ คำถามนั้นฟังดูเหมือนเรื่องตลกในวงเหล้า เพราะเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในยุคนั้นอย่างนิกเกิลแคดเมียม มันช่างอ่อนแอและไร้ค่าเมื่อเทียบกับไฟบ้าน การจะเอาพลังงานมหาศาลไปยัดลงในด้ามจับสว่าน ก็เหมือนกับการพยายามเอาน้ำตกไนแอการาไปใส่ไว้ในแก้วน้ำ วิศวกรทุกคนส่ายหน้าแล้วบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าใช้มอเตอร์ตัวใหญ่ แบตก็จะหมดใน 2 นาที แต่ถ้าใช้มอเตอร์ตัวเล็ก พอหัวสว่านแตะไม้เนื้อแข็ง แรงบิดก็จะไม่พอ และมอเตอร์ก็จะไหม้เป็นจุณทันที มันคือทางตันทางฟิสิกส์ที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย จนกระทั่งใครบางคนในทีมเหลือบไปเห็นกลไกเฟืองในนาฬิกาข้อมือและระบบเกียร์ของรถยนต์ แล้วตะโกนขึ้นมาว่า
เดี๋ยวนะ เราไม่จำเป็นต้องชนะด้วยกำลัง แต่เราชนะด้วยการทดรอบได้นี่นา
และนั่นคือวินาทีที่โลกของเครื่องมือช่างกำลังจะถูกปฏิวัติด้วยสิ่งที่เรียกว่า Planetary Gear หรือชุดเฟืองดาวเคราะห์ วิศวกรของ Makita ตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด คือการเอามอเตอร์รอบจักรที่หมุนจี๋เหมือนเครื่องบินเจ็ต มาต่อพ่วงเข้ากับระบบเฟืองจักรวาลสามชั้น เพื่อเปลี่ยนความเร็วที่ไร้ค่าให้กลายเป็นแรงบิดมหาศาลที่ทรงพลังยิ่งกว่ารถแทรกเตอร์ วันทดสอบต้นแบบรหัส 6010D มาถึง ทันทีที่นิ้วเหนี่ยวไก เสียง วี๊ด แหลมสูงของมอเตอร์ดังขึ้นทำลายความเงียบ หลายคนคิดว่ามันจะพัง แต่เมื่อปลายดอกสว่านจิกกระแทกลงบนไม้เนื้อหนา แทนที่มันจะหยุดหมุนเหมือนของเล่น มันกลับคำรามก้องและอัดน็อตตัวยาวทะลุเนื้อไม้ลงไปได้ในพริบตาเดียว วินาทีนั้น สายตาของทุกคนในห้องเบิกโพลง เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่แค่สว่าน แต่มันคือกุญแจที่ไขโซ่ตรวนแห่งสายไฟที่ล่ามมนุษย์มานับร้อยปีให้ขาดสะบั้นลง สว่านตัวนี้คือบรรพบุรุษของเครื่องมือไร้สายทุกชิ้นบนโลก และมันประกาศศักดาว่านับจากนี้ไป มนุษย์จะสร้างโลกได้ด้วยมือข้างเดียว โดยไม่ง้อปลั๊กไฟอีกต่อไปครับ ถ้า Makita มีดีแค่ความเป็นญี่ปุ่นที่ละเอียดอ่อนเพียงอย่างเดียว พวกเขาคงไม่สามารถก้าวขึ้นมาครองเวทีโลกได้ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงซึ่งทำให้ Makita กลายเป็นปีศาจในวงการเครื่องมือช่าง เกิดขึ้นในปี 1991 เมื่อบริษัทตัดสินใจก้าวข้ามทวีปไปเข้าซื้อกิจการของ Sachs Dolmar ในประเทศเยอรมนี สำหรับคนในวงการ Dolmar ไม่ใช่ชื่อธรรมดา เพราะนี่คือผู้คิดค้นเลื่อยยนต์เครื่องแรกของโลกในปี 1927 การเข้าซื้อครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การได้โรงงานหรือแบรนด์เพิ่ม แต่คือการถ่ายโอนองค์ความรู้ระดับตำนานด้านเหล็กกล้า ความทนทาน และเครื่องยนต์ของเยอรมัน มาไว้ในมือของวิศวกรญี่ปุ่น และทันทีที่ความแม่นยำแบบญี่ปุ่น ผสานเข้ากับความถึกระดับเยอรมัน เครื่องมือของ Makita ก็เปลี่ยนสภาพจากของดีธรรมดา กลายเป็นสัตว์ร้ายที่คู่แข่งเริ่มหวาดระแวง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเลื่อยโซ่และเครื่องตัดหญ้าของ Makita จึงขึ้นชื่อเรื่องความอึด และยังเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้บริษัทมีความมั่นใจมากพอ จะประกาศสงครามกับเครื่องยนต์น้ำมัน ด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในยุคปัจจุบัน
เมื่อโซ่ตรวนแห่งสายไฟถูกทำลายลง โลกไม่ได้แค่อิสระขึ้น แต่มันกำลังก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ที่เรียกว่า สงครามแย่งชิงวิญญาณ ทันทีที่ Makita ค้นพบกุญแจสำคัญที่ชื่อว่า แพลตฟอร์มแบตเตอรี่ พวกเขาไม่ได้หยุดแค่การทำสว่านให้ดีขึ้น แต่พวกเขาเริ่มเล่นเกมที่น่ากลัวกว่านั้น คือการสร้างโลกใบใหม่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยหัวใจดวงเดียวหรือเร ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณเผลอซื้อสว่าน Makita สีเขียวอมฟ้าตัวนั้นมา และเสียบก้อนแบตเตอรี่ LXT 18 โวลต์เข้าไป
วินาทีนั้น คุณไม่ได้แค่ซื้อเครื่องมือ แต่คุณได้ทำสัญญา กรีดเลือด สาบานตนเข้าสู่ลัทธิไปเรียบร้อยแล้ว เพราะ Makita ตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์วิศวกรรมญี่ปุ่น ด้วยการประกาศว่า แบตเตอรี่ก้อนนี้จะต้องใส่ได้กับทุกอย่างบนโลก ไม่ใช่แค่สว่านหรือเลื่อยวงเดือน แต่มันลามไปถึงสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด วิศวกรของ Makita เริ่มถามคำถามที่แปลกประหลาดว่า ช่างก่อสร้างที่เหนื่อยล้าบนตึกสูง เขาต้องการอะไรมากที่สุด คำตอบไม่ใช่สว่านที่แรงขึ้น แต่คือกาแฟร้อนๆสักแก้ว และข้าวมื้อเที่ยงที่อุ่นอร่อย ดังนั้นพวกเขาจึงสร้าง เครื่องชงกาแฟไร้สาย และไมโครเวฟพกพา ที่ใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวกับที่ใช้เจาะปูน ยังไม่พอ พวกเขาสร้างเสื้อแจ็คเก็ตติดพัดลมเพื่อคลายร้อน สร้างเสื้อฮีตเตอร์เพื่อคลายหนาว หรือแม้แต่จักรยานไฟฟ้าที่วิ่งในไซต์งาน ทั้งหมดนี้ใช้หัวใจดวงเดิม ขั้วต่อแบบเดิม มันคือความใส่ใจแบบญี่ปุ่นที่เรียกว่า ญี่ปุ่นโอโมเตะนาชิ ที่ดูแลคนทำงานตั้งแต่ตื่นยันหลับ จนทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ผู้ชายอกสามศอกต้องก้มหน้ายอมจำนน เพราะเมื่อคุณมีแบตเตอรี่ Makita อยู่ในมือ 10 ก้อน คุณจะไม่มีวันปันใจไปให้ค่ายสีแดงหรือสีเหลืองได้อีกเลย มันคือกับดักที่หอมหวานที่สุด เป็นคำสาปที่คุณเต็มใจรับไว้ เพราะในวันที่ไฟดับทั้งเมือง หรือในป่าเขาที่ห่างไกลความเจริญ ตราบใดที่คุณมีก้อนพลังงานสีดำที่มีโลโก้ Makita อยู่ในกระเป๋า คุณคือพระเจ้าผู้คุมแสงสว่างและพลังงาน และนี่คือวิธีที่ร้านซ่อมมอเตอร์เล็กๆ จากนาโกย่าไม่ได้แค่ยึดครองกล่องเครื่องมือของคุณ แต่พวกเขายึดครองวิถีชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของ Makita อาจไม่ได้สอนแค่เรื่องของสว่านหรือแบตเตอรี่ แต่มันสอนให้เรารู้ว่า สิ่งของทุกชิ้นมีจิตวิญญาณซ่อนอยู่ จากเด็กหนุ่มที่ซ่อมมอเตอร์ในคืนฝนตก สู่เครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์สร้างบ้าน สร้างเมือง และสร้างฝันได้สำเร็จ ทุกครั้งที่คุณกดสวิตช์สว่านในมือ ขอให้รู้ว่า คุณไม่ได้ถือแค่เครื่องจักร แต่คุณกำลังถือปณิธานที่ส่งต่อกันมากว่า 100 ปี ปณิธานที่เชื่อว่า มนุษย์มีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ขอแค่มีเครื่องมือที่ดีพอ วันนี้คุณอาจจะเป็นช่างตัวเล็กๆ หรือคนที่มีความฝันใหญ่โต แต่ตราบใดที่คุณยังไม่วางเครื่องมือ และไม่หยุดลงมือทำ คุณก็คือผู้สร้างโลกใบนี้เช่นกัน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันในมหากาพย์สีเขียว แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทต่อไป สวัสดีครับ